สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยสสภูดิทอินสุวรรณ สสจังหวัดพิจิตรเขตสอง นายไพบูลย์ณบุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่ สามสิบแปด จังหวัดพิจิตร และยุติธรรมพบประชาชนณแฮปปี้พลาซ่า คอนเวนชั่นฮอลล์ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้สิน ให้บริการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์ หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล โดยมีส่วนราชการและสถาบันการเงินมาให้บริการไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน เช่น กรมบังคับคดี กรมคุมประพฤติ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เป็นต้น โดยมีบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม ให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทั่วไปกับการมีวินัยทางการเงิน และบทบาทภารกิจของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินได้มอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญาจำนวน สิบ รายเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามพันสองร้อยหกสิบ บาทมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนจำนวน สิบสี่ ศูนย์ เยี่ยมชมบูธของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานภายนอก รวมทั้งร่วมติดตามการไกล่เกลี่ยหนี้สิน โดยมีลูกหนี้เข้าร่วมงานทั้งสิ้นจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย ทุนทรัพย์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ สำหรับการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนในครั้งนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน ประกอบกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้กยศ หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล และหนี้เช่าซื้อรถยนต์